สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Banana Boy อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ นั่นก็คือเซิร์ฟ Overmine นะครับ ก็เผื่อว่ามีใครสนใจเนาะที่ติดตามกันอยู่นะครับกำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นก็อาจจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้นะครับ ก็นี่คือเซิร์ฟเวอร์ Overmine เนาะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ ตอนนี้เวลาประมาณตี 4ตี 5แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาทัวร์เซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยไป
อินโทรบาย BananaBoy
โอเคฮะ เมื่อเราเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้มานะครับ เราก็จะมาเกิดที่ตรงนี้นะฮะ เราจะมาเกิดที่ตรงจุดเกิดนะครับ หรือว่าตรง spawn นั่นเองนะครับ ของที่แจกมาก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีร่ม มีหมวก มีชุดเกราะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเอาชีวิตรอดธรรมดานะฮะ ก็จะมี NPC แล้วก็มีนายกอด้วยนะอันนี้เป็น เรียกว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ ประจำเซิร์ฟเวอร์นะ นายกอนะฮะแหมน่ารักเชียวนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้ายอัปเดตนะครับ มีอะไรอัปเดตมาก็จะเขียนไว้ตรงนี้แหละเนาะ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่คนรู้นะฮะ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับพวกระบบพิเศษอะไรต่างๆเนาะ ก็จะมาอัปเดตตรงนี้นะฮะ เมื่อเราเกิดมานะครับ เราก็สามารถมาวาร์ปที่นี่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นที่วาร์ปนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมมี OP อยู่ผมไปวางร่มเดี๋ยวเอาร่มออกก่อนนะฮะ ก็อันนี้เป็นร่มนะครับ ถือได้วางได้นะครับ นี่เห็นปะ วางได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถือได้ด้วยนะครับ เท่ๆ มีหลายสีนะฮะ อยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูวาร์ปกันก่อน วาร์ปนี่ก็คือเราสามารถวาร์ปไปสร้างบ้านได้นะครับ วาร์ปไปโลกผจญภัยได้ ไปโลกนรกได้ แล้วก็โลก End แต่ว่าตอนนี้เปิดอยู่2โลกนะครับ นั่นก็คือโลกนรกกับโลกสร้างบ้านเนาะ ก็ถ้าเราคลิกไปปุ๊บ2ครั้งใช่ไหม เราก็จะสุ่มวาร์ปมาที่โลกสร้างบ้านแล้วนะครับ เปรี้ยงแบบนี้เลยอ่าฮะ ทีนี้เราก็สามารถเล่นเอาชีวิตรอดได้แล้วนะครับ เนี่ย ก็มาตัดของทุบบล็อกเอาไปขายนะครับ โอเค ในที่นี้เดี๋ยวผมกลับ spawn ก่อน อ๋อฮะ อันนี้คือวาร์ปนะครับ เดี๋ยวพามาดูต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสร้างบ้านเนาะ ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่นะ สร้างปราสาทในฝันธีมฮาโลวีนนะครับอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอ๊ะ เอ๊ะอัดคลิปอยู่นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็อันนี้เป็นรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ก็เข้ามาอ่านกันในเซิร์ฟแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เลือกเนาะ ในอนาคตก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการตกแต่งเนาะ เห็นปะก็จะเป็นโซฟาสีม่วงนะครับ มีโต๊ะอยู่ตรงกลาง มีรูปภาพด้วยนะครับ นั่งได้ด้วยนะ พวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะครับ เราสามารถนั่งได้เห็นปะ นี่นั่งไปเลยนะครับ เอาไว้ดื่มชงดื่มชากับเพื่อนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค พาไปดูต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของนะครับ อันนี้จะเอาไว้ขายพวก เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้ขายพวกของที่ drop จาก monster นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเต็นท์มีโครงกระดูกถูกแขวนคอโลกนี้มันโหดร้ายนะ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นร้านค้า Protection นะครับ นี่เราสามารถมาซื้อ Protect ได้ที่ตรงนี้นะครับ Protect Protect แล้วก็นี้ก็อัปเกรด Protect อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็ AH ปกตินะครับ ก็ธรรมดาของเซิร์ฟเวอร์เนาะ แล้วก็ไปกันต่อนะครับ บ้านนี้ยังไม่เปิดนะครับ บ้านนี้ยังไม่เปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนซ่อมของนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เอาของที่เราจะซ่อมใส่เข้าไปแล้วกดตกลงเนาะ เสียเงินนะครับ เสียเงินในเกมนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เป็นโซนกาชานะครับของเซิร์ฟเวอร์เนาะ ตอนนี้ ตอนที่เราเข้าเซิร์ฟมาครับ เราจะได้ Enchant Book Key เนาะ เราก็จะมาสุ่มสมุดได้นะครับ นี่นะฮะ เราก็ถือกุญแจหรือไม่ต้องถือก็ได้นะ ขอแค่มีในตัว แล้วก็คลิกขวาไปเลยนะฮะแต่ว่าทีนี้มันก็จะสุ่มสมุดแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็คือสมุดจะค่อนข้างมีค่านะ อันนี้อาจจะ lag ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเขาเรียกอะไร ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่นะฮะ <coughs> ของจริงคือมันจะแบบปึ๊กกึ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 กลื่นๆนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ดวงโคตรเอานะครับ สุ่มครั้งเดียวได้ netherite เลยนะครับ เป็นเคียว netherite เนาะ อันนี้ก็เอาไปซื้อกุญแจนะครับ อันนี้ก็เอาไปแลกของเนาะ ประมาณนี้ ด้านบนก็จะมีกล่องอีก ด้านล่างก็มีอีกนะฮะ ก็เข้ามาดูกันเองแล้วกันเนาะ แล้วก็มาโซนต่อไปครับผม โซนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายพืชนะครับ ใครมีพืชผลการผลิตอะไรก็เอามาขายได้ที่ตรงนี้เนาะ เห็นปะ บีทรูทขายได้อันละบาท cauliflower ขายได้อันละ3บาท อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาของมาขายกันได้เนาะ อันนี้ก็กล่องสุ่มพืชนะฮะ อ้าว ผมไปทุบกล่องทำไมวะนะ <laughs> คือผมมี OP อยู่ไงนะครับ ผมเป็นแอดมินก็เลยทุบได้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับ ไปไปไปด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น hopper ก็คือแบบ redstone นะครับ มันจะเป็นตัวขาย redstone redstone ในเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แล้วทุกคนสามารถใช้ได้ แต่ว่าจะไม่สามารถ craft เองได้นะครับ จะต้องมาซื้อเอาเนาะเพื่อจำกัดจำนวนนะครับ มันจะได้ไม่เยอะเกินไป เซิร์ฟเวอร์จะได้ไม่ lag นะครับ อันนี้ก็ sell drop นะครับ พวกของที่ drop จากสัตว์ต่างๆเนาะ ก็ขายได้นะครับ หลายอย่างขายได้เนาะ แล้วก็เบ็ดตกปลานะครับ เรามีเบ็ดอยู่เราก็มาตกปลาได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เอาไว้แบบตกปลาขายนี่นะครับ เรามี NPC รับซื้อปลาอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้ เห็นปะเราก็สามารถเอาปลามาขายได้ มันจะมีรูปบอกอยู่ครับ sell all ให้กดตรงกลาง custom sell ให้กดคลิกขวานะครับ ถ้าเรามีปลาเราก็กดเมาส์กลางไปเลยขายทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราจะเลือกจำนวนเราก็คลิกขวาเนาะ มันจะเลือกนะฮะ ทีนี้มาดูถ้ำกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นถ้ำนะฮะ ถ้ำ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  อันนี้ก็จะเป็น NPC รับซื้อแร่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับ รับซื้อแร่เนาะ รับซื้อหินด้วยนะครับ ใครมีแร่ ใครมีหินอะไรก็เอามาขายได้เนาะ ขยงขยะขายทิ้งไป ส่วนเหมืองอันนี้นะครับ ก็สามารถมานั่งขุดถ่านได้เนาะ อันนี้เป็นโปรเจกต์อยู่นะครับ เราสามารถมาขุดฐานที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวแร่มันจะกลับคืนมาเองเนาะ โอเค ไปไปไปเดี๋ยวผมไปที่อื่นก่อนนะฮะ ทีนี้เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็น game mode ก่อนสำหรับ spawn ตอนนี้ก็เป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็จะสร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกๆวันนะครับ อัปเดตเรื่อยๆเนาะทีละนิดทีละหน่อยนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณนี้นะครับ คน on ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้มันประมาณตีสี่ตีห้าเนาะคนคงไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 40 50 คนนะครับ ยังไงก็ฝากเซิร์ฟเวอร์ด้วยแล้วกันนะฮะถ้าใครสนใจนะครับเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดนะครับ แนวสร้างบ้านนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูเฟอร์นิเจอร์นิดนึงนะฮะเฟอร์นิเจอร์มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะครับที่ขายอยู่นะครับ เราสามารถวางได้นะครับ แล้วก็ไปตกแต่งบ้านได้เนาะแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่นะครับ อย่างที่บอกก็เข้ามาแข่งขันกันได้นะครับ สร้างปราสาทธีมฮาโลวีนชิงเงินรางวัลนะครับ เห็นปะมีเงินพร้อมเงินด้วย 1,000 บาท 500 บาท 300 บาทนะครับ มีเงินให้เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ อัปเดตคราวที่ 2 แล้วนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะฮะอันนี้ EP ที่ 2 แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ที่ 3สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again next time bye.